เซียงเมียง เป็นผู้บ่าวไทบ้านมันสมองเพชร ฉลาดเป็นกฎ แต่ว่าเจ้าเล่ห์เป็นที่หนึ่ง เรื่องใช้แฮงให้บอกผ่าน แต่เรื่องใช้สมองนี่งานถนัดเลย ยามหน้าฝนเขาพากันจุดบั้งไฟ ยามฤดูเฮ็ดนา กล้าข้าวในนาก็ใหญ่พอดำได้ บักเซียงเมียงสิให้ดำนาคนเดียวมันก็คือสิบ่ไหว ก็เลยไปชวนหมู่อยู่ในหมู่บ้านมาลงแขกดำนาซอยกัน คนแรกได้บักเสือ คนที่สองได้บักนก คนที่สามได้อีไก่ ทั้งสี่คนตกปากรับคำว่าสิซอยกันดำนา ตกลงกันว่าแต่ละมื้อให้สามคนไปดำนา แล้วอีกคนหนึ่งน่ะไปเฮ็ดกับข้าวท่าหมู่อยู่เถียงนา เพื่อสิได้กินข้าวเที่ยงหลังจากดำนามาเมื่อยๆ มื้อแรกนั่นก็เป็นเวรของบักเสือ บักไก่ บักนก และก็บักเซียงเมียง ไปซอยกันหลกกล้าดำนา ส่วนบักเสือมันก็เลยอยู่เถียงนา เพราะว่ามันเป็นเวรเฮ็ดกับข้าว บักเสือมันคิดในใจว่า สิเฮ็ดอิหยังให้หมู่กินดีน้อ ยามหมู่เฮ็ดนามาเมื่อยๆสิได้มีแฮงหลายๆ สักพักบักเสือมันก็คิดออก มันก็เลยไปจอบอยู่ใต้กกไม้ ท่าให้กวางน้อยน่ะเข้ามากินหญ้าอยู่ใต้พุ่มไม้ เพราะว่าถ้าเป็นกวางใหญ่นั่นก็ย้านว่ากวางมันสิดีดปากเอา บักเสือมันจอบแบบใจเย็น ท่าจังหวะกวางน้อยเข้ามาใกล้ แล้วมันก็กระโดดคุบกวางน้อยไว้ แล้วมื้อนั้นบักเสือก็เลยได้กวางน้อยมาปิ้งให้หมู่กินเป็นอาหารเที่ยง
เนื้อกวางนี่อร่อยมากๆเลยบักเสือ
พอเข้ามื้อที่สอง บักเสือ อีไก่ และก็บักเซียงเมียงพากันไปเฮ็ดนาแต่เช้าๆ หน้าที่พ่อครัวมื้อนี้ก็เลยตกเป็นของบักนก บักนกมันนั่งคิดอยู่ใต้เถียงนาว่า มันสิเฮ็ดอิหยังให้หมู่กินดีน้อ นั่งคิดอยู่คราวหนึ่ง บักนกก็เลยบินออกจากเถียง ไปเกาะอยู่เทิงกกไม้ข้างสระน้ำ บักนกนั่งจอบอยู่ทางกกไม้ ท่าจังหวะปลาขึ้นมาหายใจหรือว่าปลาบ่อน พอเห็นปลาโผล่ขึ้นมาเท่านั้นล่ะ มันก็เลยสวบแบบอย่างรวดเร็ว จิกปลาขึ้นมาได้ทีละโต บักนกมันเฮ็ดแบบนี้อยู่หลายเที่ยว จนได้ปลาข่อใหญ่มาแบบหลายโต เอามาต้มให้หมู่ๆกินเป็นอาหารเที่ยง
ต้มปลามึงคือแซ่บแท้บักนก แม่นมึงใส่ใบอีหยังลงไปนำ
มื้อที่สาม บักเสือ บักนก แล้วก็บักเซียงเมียงก็พากันไปดำนาคือเก่า หน้าที่ของแม่ครัวมื้อนี้ก็เลยตกเป็นของอีไก่ อีไก่มันคิดในใจว่า มันสิเฮ็ดอิหยังให้หมู่กินดีน้อ หมู่สิได้หายเมื่อยจากการดำนา อีไก่มันก็ย่างไปย่างมา อยู่ซื่อๆมันก็ฮ้อง กระต๊อกกระต๊อกปุ๊ด ย่างไปย่างมาอีก กระต๊อกกระต๊อก แล้วมันก็เบ่ง ปุ๊ด ไข่ออกมาจากดากอีไก่เทื่อละฟองเทื่อละฟอง กระต๊อกกระต๊อก เบ่งปุ๊ด อีไก่เบ่งไข่อยู่หลายเที่ยวจนแสบดาก พอได้ไข่ให้หมู่กิน เชฟอีไก่ก็เลยเอาไข่มาเฮ็ดเป็นแนวกิน ทั้งไข่ตุ๋น ไข่ทอด แล้วก็ไข่ดาว
ไข่มื้อนี้คือแซ่บแท้ ของแท้เนาะออกมาจากดากกูเลย
เข้ามื้อที่สี่ บักเสือ บักนก และก็อีไก่ พากันไปดำนา
มื้อนี้สูว่า บักเซียงสิเฮ็ดหยังให้พวกเฮากินวะ
นาก็ใกล้สิแล้วแล้วละ เหลืออีกบ่จักงาน เวรเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ก็เลยตกเป็นของบักเซียงเมี่ยง ได้เวลาที่มันสิโชว์ฝีมือการเฮ็ดกับข้าวให้หมู่กินแล้ว
กูสิเฮ็ดหยังให้เพื่อนๆกินวะ
บักเซียงเมี่ยงมันก็เลยคิด สิเฮ็ดหยังให้หมู่กินดีน้อ บักเซียงเมี่ยงคิดอยู่โดนเติบก็คิดบ่ออก แนมไปทางใดก็เห็นแต่หมู่พากันเฮ็ดนาใกล้สิแล้วแล้ว แฮ่งแนมเห็นหมู่แฮ่งคิดบ่ออก สุดปัญญาบักเซียงเมี่ยง บักเซียงเมี่ยงก็เลยค่อยๆคลานเข้าไปหาบักเสือ กระซิบถาม เสือเสือ มึงเฮ็ดจั่งใดวะ มึงคือได้เนื้อกวางมาให้หมู่กิน โอ้ย มันสิยากอิหยัง มึงก็แค่จอบอยู่ในกกไม้ ถ้าให้กวางเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ตะครุบเอา แค่นั้น easy easy บักเสือบอกบักเซียง บักเซียงพยักหน้าเฮ็ดตามที่บักเสือบอก ไปจอบอยู่ใต้กกไม้ ถ้ากวางเข้ามาใกล้ๆพอได้จังหวะ ก็เลยกระโดดคุบกวางอย่างที่บักเสือบอก แต่ว่ากวางมันตื่นยุบติละบัด ก็เลยหันดากใส่บักเซียง ขาหลังของกวางนั่นดีดเอาปากบักเซียงแตก แผนนี้ก็เลยบ่สำเร็จ บักเซียงเอามือประคองปากที่แตกมาถามบักนก เสี่ยวเสี่ยว มึงเฮ็ดจั่งใดมึงคือได้ปลามาสู่หมู่กินวะเพื่อน มันสิยากหยังล่ะเสี่ยว มึงก็แค่ปีนไปอยู่กกไม้สูงๆข้างคลองนั่น ยามปลามันบ่อนมึงก็โตนลงมาจับปลา มึงก็ได้ปลาง่ายๆ บักเซียงพยักหน้าเฮ็ดตามที่บักนกสอน บักเซียงปีนขึ้นไปเทิงกกไม้ถ่าปลาบ่อน จนได้จังหวะเห็นเงาตะพุ่มตะพุ่ม บักเซียงกระโดดลงจากต้นไม้ลงน้ำอย่างไว เสียงดังปึก โอ้ย บักเซียงมันบ่ได้โดดใส่ปลา แต่มันโดดใส่ขอนไม้เต็มๆ หัวโนติละบาดนี้ หัวบักเซียงโนโป้โลกปก บักเซียงกุมหัวโนโนย่างเข้ามาถามอีไก่ แล้วมันก็ถามว่า อีไก่อีไก่ มึงเฮ็ดแนวใดมึงคือได้ไข่ไก่มาให้หมู่กิน อีไก่มันก็เลยว่า สิยากหยัง มึงก็แค่เอากระทะมาฮ้อง แล้วก็ฮ้องกระตอกกระตอก เบ่งปุ๊ด กระตอกกระตอก เบ่งปุ๊ด แค่นี้ไข่ก็ออกมาแล้วบักเซียง ฮะ แค่นี้อีหลีติ บักเซียงว่า ก็แค่นี้แหละเนาะง่ายๆ พอบักเซียงได้ยินส่ำนั่นล่ะ ก็เลยฟ้าวแล่นไปเถียงนา หากระทะมาฮ้องแล้วก็ฮ้อง กะกะกระตอก เบ่ง กระตอกอือ บ่มีหยังออก เอาไว้เอาไว้ กระตอกกระตอก อือ คราวนี้บักเซียงเบ่งจนหน้าแดง ปุ๊ด เอาออกแล้วออกแล้ว ออกอีหลีเว้ย บักเซียงยิ้มออกแล้ว มันก็เลยเฮ็ดอีกรอบ กะกะกระตอก ปุ๊ด ปุ๊ด อ้าย ใกล้สิเที่ยงแล้ว บักเซียงก็เลยทำการเฮ็ดเมนูอาหารที่มันได้ล่ะ ทั้งทอดทั้งตุ๋น เฮ็ดแล้วมันก็วางไว้เทิงโต๊ะ หมู่มาจากดำนาเมื่อยๆเห็นกับข้าววางไว้ ก็เลยฟ้าวพากันล้อมวงเตรียมสิกินกัน เอ้าบักเซียง มึงบ่มากินนำกันติ บักเสือถาม มากินนำกันเสี่ยวมากินนำกัน นามึงก็ใกล้สิแล้วแล้ว มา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  บักนกเป็นคนเว้า บักเซียงส่ายหน้า พวกสูกินเลย กูบ่อยาก กูบ่หิว กูบ่ค่อยสบายว่ะเพื่อน มึงกินเลย มึงกินเลย อีไก่ก็เลยปากขึ้น โอ้ย ซ่างมันซ่างมัน กินไปก่อนโลดหมู่เฮานั่น ค่อยเหลือไว้ให้บักเซียงก็แล้วกัน บักเซียงเว้าต่อ บ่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 ต้องเหลือไว้ดอก พวกสูกินเลย กินให้มันเบิดนั่น กินให้มันเบิด ด้วยความเมื่อยจากการดำนา บวกกับความหิว บักเสือ บักนก อีไก่ ก็เลยบรรเลงกับข้าวที่อยู่ตรงหน้าพวกมัน ด้วยรสเครื่องปรุงที่กลบรสชาติ คำแรกที่กินไปก็บ่เป็นหยัง บักเซียงเสืองตาเบิ่งแล้วก็บอกว่า แซ่บบ่สู สูกิน บักเสือแนมหน้า เมนูอิหยังนี่บักเซียง มันคือกินแปลกๆ มึงได้กวางเน่ามาติ บักเซียงฟ้าวส่ายหน้า
แล้วมึงได้ปลาอีหยังมาเซียง มันคือเหลืองๆคือปลาแดกติ
อีไก่ถาม มึงได้ปลาอีหลีอยู่บ่บักเสี่ยง มันคือเหลืองๆแปลกๆ บักเสี่ยงได้แต่ส่ายหน้าให้หมู่ อีไก่ถามอีก แล้วไข่นี่มึงได้มาจั่งใด มึงคือได้ไข่เอามาให้พวกกูกิน อีกอย่างมึงเป็นตัวผู้เด้ สิ้นสุดคำเว้าของอีไก่ บักเสือ บักนก ทั้งสามคนได้แต่แนมหน้ากันแทบสิจกคอหักบ่ทัน บักเสี่ยง หมู่ทั้งสามคนพร้อมที่จะประเคนบ้าท่าใส่บักเสี่ยง แต่บักเสี่ยงก็บ่ได้อยู่ให้ประเคน มันแล่นออกจากเถียงแบบไวบ่ค้าน เรื่องนี้ก็เลยสอนให้ฮู้ว่า เวลาที่เฮาสิเฮ็ดอิหยัง ก็ให้เลือกในสิ่งที่เฮาถนัด อย่าสิได้เอาปลาไปแข่งปีนต้นไม้กับลิง บ่แม่นทุกอย่างที่คนอื่นเฮ็ดได้ เฮาสิเฮ็ดได้คือกัน ปลาบ่ควรแข่งปีนต้นไม้ ส่วนคนก็บ่ควรฝืนไปเบ่งไข่ โดยเฉพาะบักโตผู้